หนู มีบุญ บ่ต้องฮ้องนะคะ ใส่ยา เดี๋ยวใส่ยาแล้ว ถ้ายามันแห้งก็จะปล่อยหนูแล้ว หนูได้ออกไปข้างนอกนะ บ่ต้องฮ้อง บ่ต้องฮ้องลูก บ่ต้องฮ้อง ฮ้องหยังบ่ล้ำบ่เหลือ หือ รอยาแห้งก่อน รอยาแห้งก็จะปล่อยหนูละ หนูบ่ต้องฮ้องลูก บ่ต้องฮ้อง นะ บ่ใส่แล้วหนูเมื่อใดจะหายอ่ะ หือ อดทนก่ะ นะ อดทน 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 เดี๋ยวปล่อยหนูละ เดี๋ยวยาตี้ใส่คอหนูก็แห้งละ ปล่อยหนูแล้วนะ ค่ำๆ ก็ปิ๊กบ้าน ฮู้จักปิ๊กบ้าน บ่ต้องแอ่วดึกเน่อ แล้วบ่ต้องไปค้างคืนตี้อื่นเน่อ ฮู้จักปิ๊กบ้านตวยนะ หือ บางคืนน่ะ หายไปตึงคืนเลยอ่ะ หือ เป๋นห่วงนะ หือ หนูไปติดผู้บ่าว โอ้ ผู้บ่าวหลังวัดกา หือ หนูไปติดผู้บ่าวหลังวัด อ๋อ หือ แอ่วมาค่ำมาคืนดึกอะ หนูอะกว่าจะปิ๊กบ้านอะ หือ เป๋นสาวเป๋นแส้แอ่วดึก นั่น บ่ต้องฮ้อง บ่ต้องฮ้อง หือ ฮู้จักปิ๊กบ้าน เดี๋ยวรอยาแห้งก่อนสักเกิ่งชั่วโมง เกิ่งชั่วโมง เกิ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวจะปล่อยหนูนะ แล้วหนูก็ไปแอ่ว โอเคนะ หือ บ่ใส่ยาแล้วเมื่อใดจะหายอ่ะ หือ ใส่ยาก่อนก่ะ น่ะ ฟังนะ แอ่วก็ต้องฮู้จักปิ๊กบ้านเน่อ บ่ต้องปิ๊กดึก ก่อน 4 ทุ่มครึ่งให้กลับบ้าน บ่ต้องไปค้างคืนข้างนอก เข้าใจ๋ก่อ หือ เป๋นห่วง โอ้ บางคืนนี่หายไปทั้งคืนเลย แอ่วดีอะน้องอะ หือ มีบุญ ดีนะ ทำหมันหื้อหนูอะ ถ้าบ่ทำหมันได้เลี้ยงหลานละ หือ อ๋อ เดี๋ยวรอยาแห้งก่อน ยาแห้งก่อนจะป่อยหนู เข้าใจ๋ ใส่ยาหื้อหนูเนี่ยก็ฮักหนูนะกา เป๋นห่วงหนูเนี่ย แล้วมันจะลามไปทั่วตั๋วหนูอะ นั่น นั่น โอ้ย หันหน้ามา หันหน้ามา บ่ต้องงอน นะ หันหน้ามา มีบุญ โอ้ย อ่ะ เมียว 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 น้อง มีบุญ มีบุญ หันหน้ามา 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 เอฟซี บ๊ายบายก่อนเน่อ สวัสดีเอฟซีเหีย บ๊ายบาย เอฟซี โชคดีนะคะ ไอ้กะ โอเคนะ บ่ต้องงอน บ่ต้องงอน เดี๋ยวป่อยแล้วลูก แหมเกิ่งชั่วโมง จะป่อยหนู รอยาตี้คอแห้งก่อน ถ้าบ่แห้งหนูก็เลีย นะ โอเค นะ เออ เดี๋ยวจะป่อยแล้ว เดี๋ยวจะป่อยแหมเกิ่งชั่วโมงนะ รอแป๊บ เอฟซี สวัสดีนะเจ้า บอกเอฟซีก่อน อ๋อ ฝากติดต๋ามหนูตวยนะเจ้า ไอ้กะ ฝากติดต๋าม ฝากดูคลิป สวัสดีเจ้า นะ โอเคเนาะ สวัสดีเจ้า นั่น นั่น เริ่มละ เริ่มละ บาย บ๊ายบาย